สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับผม Crazy w i l l y กันอีกแล้ว หายไปนานเช่นเดิมครับ ก็โปรเจกต์ใหญ่ผมมีปัญหาเยอะซะเหลือเกิน แก้ไขยังไงก็แก้ไขยากนะวันนี้จะมาเล่นเกม ไออะไรวะ Call of Mini Infinity นะครับ เป็นเกมออนไลน์ที่เล่นกันด้วยผู้เล่นหลายคนนั่นเอง อ่ะฮะ เป็นเกมที่เกี่ยวกับยิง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 และก็ยิงยิง เล่นเด็กแนวเกมยิงยิงอย่างเดียวผม <laughs> ไอ้ยะมีอุกกาบาตด้วยเฟ้ยตกลงมาแล้ว หมวกกันน็อกที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะแมนแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยคุยแมนแป๊บนึงนะ น้องแมนก็ทุกรอบครับทุกคลิปครับ <laughs> ผมทำคลิปที่ไรน้องแมนก็ต้องจะแวบมาทักทายอ๋อเข้าใจแล้ว โอเค Soup of my Story Note อ่ะไม่ต้องมีปัญหา problem อะไร ผมไม่รู้นะว่ามันสร้างเซิร์ฟยังไงเพราะผมเพิ่งโหลดมาวันนี้เองเพิ่งเลเวล3เอง มา เริ่มด้วยกันเลยร้อนวิชา อันนี้4ต่อ4อันแรกครับนี่4ต่อ4เป็น deathmatch เป็นทีมคือยิงให้ตายก็ชนะ อันนี้เป็น King of the Hill ก็เป็น ราชาแห่งภูเขาแห่งเทือกเขานั่นเองก็ เล่นแล้วแหละนี่ผมก็จะปลดล็อกได้แค่นี้เองอ่ะเราจะมา deathmatch ดีกว่าเริ่มสตาร์ท อ่ะมันก็จะทำการสุ่มห้องให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ แต่ซึ่งค้นหาเซิร์ฟสร้างเซิร์ฟยังไงนี่ยังไม่แน่ใจจะลองไปศึกษาดูอีกทีเอาละครับ นี่ครับผมนี่คนนี้ Crazy C2V แฮ่ๆเลเวล3คนไทยครับอ้าวของเขาก็มีคนไทยเฮ้ย ของเขาก็คนไทย ของเราก็มีคนไทยกับคนต่างชาตินะครับ มาดูสิเราจะมาสู้เขาได้ไหม อ้าวอย่าพึ่งอ๋อ หนึ่ง ไป อ่ะทีมเราเป็นทีมสีน้ำเงินมาครับเนี่ยใช่แล้วเป็นทีมสีน้ำเงิน เราต้องไปฆ่าทีมสีแดง เฮ้ยเพื่อนเราเฮ้ยพวกไปไหนพวกอยู่ไหนเฮ้ยพวกไปนู่นแล้ว อ้าวพวกเราฆ่าได้แล้วจริงแซ่ด เฮ้ยใครยิงกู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 ร้อนตัวไว้ก่อนร้อนตัวไว้ก่อนโอ้ยยิงไอ้มึง headshot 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 ไอ้สัตว์ตายซะมึงโอ้โห headshot ด้วยเป็นไงล่ะลดเสียงก่อน2ขีดมันดังไป ดังเพราะเสียงปืนนี่แหละครับ เฮ้ยมึงอยู่นู่นมึง กูไม่เก่งหรอกกูใส่ลุม <laughs> reload กระสุนแล้ววิ่งไปต่อ รู้สึกว่ามันจะให้เรายึดครองนะ ยึดครองฐานของมันเฮ้ยมันอยู่นี่ไอ้เย้เคตายซะงั้นโอ้โห โหมันใช้ปืนอย่างดีฆ่าผมอะ นี่คือปืนที่มันใช้ฆ่าเรานะครับ มาต่อ พวกมันอยู่ไหนพวกมันอยู่ไหนอยู่ไหนเราไปยึดฐานมัน หรือว่าเราให้ฆ่ามันวะไม่แน่ใจ คะแนนข้างบนนี้ก็คือว่าทีมไหนฆ่าได้เท่าไหร่ครับเราอยู่ทีมสีน้ำเงิน16-16นั่นเองเท่ากันเฮ้ยเย็นนี้ไอ้นี่ซุ่มเหรอซุ่มดีเหรอมึงนี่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 ซุ่มเหรอมึงซุ่มเหรอมึงซุ่มเหรอมึงซุ่ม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 โอ้โหมันมีปืนไฟฟ้าโอ้มันยิงเราทีเดียวเกือบตาย reload แป๊บ ไอ้มันชื่อไอ้แม็กไอ้แม็กใช่ไหม ต้องระวังตัวให้ดีต้องระวังตัวให้ดีเราก็ต้องเคลื่อนที่ไปด้วยครับ ESK กูฆ่าได้แล้วเฮ้ยไม่ใช่กูดิเพื่อนไอ้เหี้ยนี่ bug ไอ้สัตว์มึง bug เหรอ bug ทำเพื่อ โกงมึงโกงครับ มึงรู้ไหมเขานี่รณรงค์ตัวไปไม่โกงนี่ตายเลยมึง bug ใช่ไหม ไอ้พวกที่ bug เป็นนี่มันคงเล่นนานๆแล้วแน่ๆ reload กระสุนแป๊บชีวิตเราใกล้จะตายแล้ว15-13เฮ้ยหมายถึงว่าชีวิตทั้งหมดหรือเปล่าว่า15-13เนี่ย น่าจะใช่นะ15-13ชีวิตทั้งหมดที่เราตายได้มั้งไม่แน่ใจ ช่วงนี้เราต้องใจเย็นๆกับมันเดินไปโดดได้ครับโดดได้ เอ้ยอยู่ไหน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  เฮ้ยอยู่นี่ยิงแม่งเลยยิงแม่งเลยเอ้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 ยสาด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 มั่วสาดมั่วเออตาย โอ้ยตายอีกแล้วครับท่าน4 3 2 1ต้องล้างแค้นต้องล้างแค้นเอ้ามันบอกให้มาตรงนี้ ได้เลยมาแล้วก็ยังไงอ่ะ อ๋อมันบังได้หลบ cover ได้เหรอ ไอ้นี่เอาเพื่อนเราก็ bug ได้ไม่เป็นไรพวกกู bug ได้กูถือว่าไม่โกงกูถือว่า อะไรวะในกีฬาฟุตบอลเขาเรียกอะไรนะ ลูกได้เปรียบเออเราถือว่าเราได้เปรียบนิดหน่อย มึงยัง bug ได้เลย ต่อครับต่อครับเฮ้ยเรามีสิทธิ์ชนะเหมือนกันนะเนี่ยถ้าเราเล่นดีๆถ้าเราตั้งใจเป็นไงพวกเราเจ๋งแสบใช่ไหมเพื่อน ยิงเพื่อนเดียวกันได้ไหมเนี่ยไม่เอาไม่เอาดีกว่าไปยิงได้ไม่ยิงเราตายห่าดูปืนมันสิครับยัดเคกูดูปืนมันหน่อยแป๊บนึงดูปืนหน่อยนะโอ้สุดแรงอ่ะ มันมายังอ่ะ มีหน้าทำไมเราถึงเจ๋งเจ๋ง แล้วพวกเพื่อนไปไหนหมดเนี่ยไม่ใช่ตายห่าหมดแล้วอุ้ยมันขึ้นเขามันขึ้นเขาขึ้นเขาไม่ใช่ขึ้นเรามันขึ้นเขาเฮ้ยกูยิงขู่กันเว้ย เฮ้ยพวกเราเก็บเรียบเลยอ่ะ มันเทพศาสตร์อ้าวเพื่อนเราโดนเก็บชิบหาย มึงทำเพื่อนกูไอ้แม็กไอ้เหี้ยนี่ปืนแรงด้วยกูจำได้อ้าวเป็นศพเฮ้ยมันเกิดแล้ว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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราสู้มันเกิดแล้วมึงเกิดแล้วมึงออกมามันก็โดนกู <laughs> เฮ้ยกระสุนกูหมดกูหลบก่อน เป็นไงกูเยอะไปกูลุมไงละมึงไงละมึง reload แป๊บ ฮ่าฮ่าอย่านะเฮ้ยชีวิตทำไมเราเหลือขีดเดียวอ่ะเราโดนยิงเหรอ เฮ้ยไอ้นี่บั๊กเหรอเฮ้ยเพื่อนเราบั๊กไม่เป็นไรหรอก เฮ้ยเวลาจะหมดแล้วเราจะชนะแล้วครับยังไงกูก็ชนะกูโดดกันหนึ่งชนะดีใจดีใจโอ้โหดีใจชนะครับ ชนะครับโอ้โห เฮ้ยอ๋อมันเหลืออีก2ตัว นึกว่าเวลาหมดจะชนะเลย เหลืออีก2ชีวิตที่เราต้องสังหาร ค่อยๆกระดึบไป เราต้องปฏิบัติกับเขาอย่างใจเย็นอ๋อชนะแล้วโอ้โหมันเน็ตมันช้านี่เอง เป็นไงครับ level up ด้วยเจ๋ง continue อะไรอะ recon suit เหรอ จะใส่ดีไหม ซึ่งเราสามารถอัพได้นะครับโอเคกลับก่อนเดี๋ยวค่อยดู เราจะมาดูที่ชุดเรานะครับเนี่ยมันมีคำว่า search room ด้วยแล้วมันก็ต้อง ค้นหาห้องแสดงว่า มันสามารถ search ได้หาห้องได้นั่นเอง แต่ว่ามันสร้างห้องยังไงไม่รู้แล้วตอนนี้เรา ใช้อะไรดีอะ อันไหนฟรีบ้างอะเฮ้ยมี Minecraft ด้วยเหรอ อันนี้ก็ฟรีมั้งแต่คงไม่ค่อยดีดูแล ไม่มีดาวเลยอันนี้3,000เลย โอ้โหมีรีวิวด้วยเหรอ แล้วนี่จริงสัตว์อ๋อปลดล็อกแต่ต้องเสียตังค์ปลดล็อกอีกต่างหาก อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราไปดูทางด้านอาวุธของเราบ้างอาวุธ ก็ยังไม่ซื้อหาอะไรนะครับกับมีปืนนี้อีกปืนหนึ่งเมื่อยามกระสุนหมด อยากได้ปืนนี้จังเลยเท่าไหร่เนี่ยอ๋อต้องให้เลเวลถึงด้วย โอ้โห อะไรไม่รู้ต้องใช้อะไรซื้อไม่รู้ครับแป๊บหนึ่ง ไล่ดูกันเลย item นี่คืออะไร หน้ากาก ดูแล้วคงไม่มีปัญญาซื้อ skill เฮ้ยมี skill ด้วยเหรอ skill คืออะไรอ่ะโอ้โหใช้เพชรซื้อ ไม่มีปัญญาซื้ออีกนะครับ แล้วนี่อะไรเนี่ย talent นี่คือ ไม่รู้อ่ะก็ยังไม่ปลดล็อก เอาเป็นว่าจะไปลองเล่นฆ่ากับมันดูอีกสักรอบนะครับ แล้วเราเมื่อกี้เราเล่นอะไรไปนะ team deathmatch เนาะ4 คนต่อ 4 คนอ่ะเรามา King of the Hill บ้าง ราชาแห่งเทือกเขานั่นเองครับ มา เป็นยังไงบ้างหนอ ช่วงนี้ผมก็เงียบๆไปเลยเนาะ ไม่ค่อยมีเวลาว่างครับก็มีปัญหาหลายๆอย่าง เน็ตโหลดช้า มาครับมา เราก็มีในทีมนี้เราก็มีคนไทยเหมือนเดิมนะครับ อ่าฮะ มาอ้าวเริ่มเกมทำไมมันเป็นอย่างนี้ค้างๆอ๋อ แหลกครับ <laughs> ไม่ต้องแปลกใจ เฮ้ยเราอยู่ทีมสีอะไรอะ เดี๋ยวก่อนกูงงแป๊บนึงกูอยู่ทีมสีอะไรพี่ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกูอยู่ทีมสีแดงใช่ไหม ใช่ไหมเออกูอยู่ทีมแดง โอ้โหกูไปลอยหน้าลอยตาให้มันยิงได้ไงกูนึกว่ากูอยู่ทีมสีน้ำเงิน ขอโทษทีอย่างไรโอ้สีน้ำเงินมาจากไหนเยอะแยะไหนอยู่ไหนอยู่ไหนโผล่มาให้ยิงซะโดยดี มีเกาะดีเหรอเกาะดีเหรอครับ เกาะดีเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนั้นเนี่ยอย่าโผล่มานะอย่าโผล่มานะกูซุ่มอยู่นะเอ้ยอ้าว ชิบหายใครยิงกูวะ เดี๋ยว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  กูเพิ่งหัดเล่นเฉยๆนะกูเพิ่งหัดเฉยๆนะไหนมือโผล่มากูยิงเลยกูยิงเลยโดนไม่โดนไม่รู้ไม่โดนไม่โดนเอ้ยไอ้นี่ตายสาดไว้ก่อน มากูจะไปแบบเดิมมาทิกแล้วย่อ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 เป็นไงล่ะ ย่อย่อเป็นไงล่ะครับ งงสิครับ reload แล้วก็โดดแป๊บ reload แล้วโดดแป๊บ เออเอาตาย อะไรวะ โห เราต้องเอาชนะให้ได้เอาชนะให้ได้เราอย่าแพ้สิ ไปต่อไปต่อ เพื่อนเราสู้ๆเพื่อนเอ๋ย สู้ๆใครว่าไอ้เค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 เหรอเคเคใช่ไหมเคเคแปลว่าตาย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 เอามึงโดนลุมอ่ะเอาสิมึงรอดไหม นี่นี่ซ้ำซ้ำครับซ้ำกับศพเก่งไหมล่ะกู <laughs> เฮ้อ อยู่ในฟ้าเอ้ยนั่นแหละโผล่หัวโผล่หัวทำไมย่อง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 นี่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 เอา กระสุนหมด reload reload เดี๋ยวก่อน เล่นหลังมันครับเล่นหลังมันนี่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 เป็นไงล่ะครับ headshot อ้าว ตาย ไอ้เคเคอีกแล้วเหรอไอ้นี่เก่ง เพิ่งฆ่าได้ตัวเดียวเองเนี่ย อะไรวะต่อต่อต่อครับต่อครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ จะยังไงดีเนี่ย ไอ้พวกนี้มันเก่งจังอ้าวแล้วกูตื่นติดอาหารอะไรเนี่ย เคเคไอเคเคอ้าวจบเกม แพ้แล้ว กูจำไว้เลยไอเคเค ไอเคเคอ่ะโอ้ ฆ่าได้3ตัวเชียวเลย ไม่ธรรมดานะแล้วดูเราล่ะเราไหนเครซี่เบลลี่ฆ่าได้ตัวเดียวโอ้โหอยากจะร้องไห้ โอ้โห ทีม deathmatch อะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ปลดล็อกอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะ search room ให้ดู เนี่ย search room แล้วมันบอกว่าให้ใส่ชื่อให้ไม่ใส่ไม่ได้ใส่ชื่อใส่เลขห้อง ก็มันมีให้ใส่กี่ตัวนะ เลขห้องใช่ไหม1 2 3 4 5 6 7 8 8 9 10 11 12โอ้มันใส่ได้หลายตัวเลยเหรอ ใช่ไหมเนี่ยแล้วลอง search ดูมั่วๆเผื่อมันติดไหม จะติดไหมเนี่ย มันไม่มีห้องนี้ครับออกแล้วเข้าใหม่เอาเลย เดี๋ยวค่อยไปศึกษาเพิ่มเติมกับเดี๋ยวรอโหมดนี้มันปลดล็อกกันครับ Fight for Cash Drop Bomb วางระเบิด Draw 1 ต่อ 1ครับ ก็ Shooting Ranger เหรอ ใช่ป่าวะ <laughs> โอ้ตายตายตายต้องไปเรียนอนุบาลใหม่แล้วโอเคผมขอตัด part เลยนะครับแล้วพบกันใหม่ part หน้าสำหรับ part นี้สวัสดีครับ